โยก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Alpha Piece กันนะครับก็เป็น map ที่เปิดใหม่นะครับ ซึ่งเจ้าของ map นี้เนี่ยก็เป็นคนไทยนะครับ ก็ใครที่มี map อะไรเจ๋งๆ ก็สามารถทักที่ขอให้ผมไปลองเล่นดูก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นวันพีก็ได้เป็นแบบว่าเป็น map แนวอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับงั้นก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตรอ dev เขาเข้ามาก่อนว่าเขาจะมาโปรโมท map นี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วกันเดี๋ยวรอเจ้าของ map เข้ามาก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยสวัสดีครับ คือเกม <laughs> คือเกมไม่มีวิ่งนะ เออ ก็อยากให้ทำเหมือนกันนะระบบวิ่งเนี่ย มันเดินมันแตะแตะต่อต่ออะไรไงไม่รู้ <laughs> วันนี้ก็พามาจุมมาสุ่มผลนะ โอ้ วายมีเปลี่ยนภาษา เฮ้ย มีตังค์ด้วย สุ่มเลย <laughs> เอาสุ่มไม่ได้อะน่าจะเจ็ดอ๋อผมจำไม่ได้ เอาเฮ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ยเวลตันเลย <laughs> โอ้ยเวลตันเลยอุ้ยเวลตันเลยอุ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยวเราค่อยมาอุ้ยอันนี้ก่อนอะไรเนี่ยโอ้อันนี้ที่ซื้อดาบอย่างงานเหรอราคาห้าพันซื้อแม่งเลย <laughs> ใช้นี่โอ้นี่เนี่ยว้าว epic อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยดาบเขาดูทำไมดาบเขาดูแรงจังวะทำไมดาบเขาดูแรงยังเดี๋ยวรอเขาให้เผาพาทัวร์แต่ละเกาะไปมีอะไรมั่งก่อนนี้มีอะไรมั่งเอ่ยนี่เกาะอะไรเนี่ยเกาะวาโนะเหรอหรือเปล่ามีอะไรมั่งเนี่ยอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้แรงมาตีแรงจังวะนี่ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนินจาแมนนินจาแมนอ๋อโอ้คุณเดินอมตะนี่วะว่ายเฮ้ยที่ซื้อโยรูซื้อเลยนะครับนะย้ำนะว่าทุกคนนะครับที่อยากเล่นเกมนี้แบบว่าช่ำๆก็นะว่าให้ดูคลิปนี้เพราะว่าเขาจะพาทัวร์จุดลับต่างๆเพื่อที่จะซื้อของด้วยแบบอันนี้คืออะไรเนี่ยมันทำไม่ได้วะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อิเล็กโต ซื้อเลย ซื้อหมด <laughs> ซื้อหมดเลย ใช้ไงวะ เฮ้ย ใช้ได้ด้วย อุ้ย อิเล็กโต อุ้ย อุ้ย อิเล็กโต โคตรเท่ ที่ไหน โคตรตึง โคตรตึง โอเค ต่อไปที่ไหน ไอ้ก่อนไหนวะเนี่ย ถ้า ถ้าถามว่าพี่ครับ ตรงนั้นอยู่ไหน ผมไม่รู้เลย เขาพา เขา เขาพาวาร์ปมานะ เออ แต่แบบพี่ครับ พี่ครับ พี่ ตรงนั้นไปตรงไหนครับ ผมไม่รู้วิธีไปนะครับ <laughs> ไม่รู้วิธีไปนะครับ ไปไม่เป็นนะเขา ฮะ หัวดาบ ดาบลอยได้ หายตัว เอ้ย ซาโบ ซาโบเหรอวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ดากอน หมัดเพลิงเออ ซื้อหมด ซื้อเลย ใช้เลย <laughs> อ๋อ โอ้ หรือว่าตัวละครผม <laughs> ผมว่าผมแต่งตัวอวตารมามัน มันไม่ค่อยสมส่วนนะ <laughs> แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง อันนี้คืออะไรอ่ะ สกาย เฮ้ย สกายเปีย โอ้ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ได้ทำระบบวิ่งมาก็สภาพเป็นอย่างนี้เลยนะ โอเค เราควรจะไปฝั่งไหนครับ นำเลยครับจาน ไปตรงไปซ้ายไปขวา ไปไหนครับ ไปทางไหนครับ ผมไม่รู้ครับ ไม่รู้ทาง ผมไม่รู้ทางว่าทางไหนมีอะไรมั่ง เฮ้ย ให้พาไปไหนเนี่ย จึ๊บจึ๊บ แล้วคือ แล้วดูคนพาทัวร์มองไม่เห็นมีแต่ดาบเนี่ย <laughs> มีแต่ดาบ เฮ้ยอะไรน่ะ พระเจ้า ก๊อตนะครับ ก๊อตแบบก๊อตเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ก๊อตเอ็นนะก๊อตแบบก๊อตเลยอ่ะ เออ ก๊อตแบบก๊อต ก๊อต ก๊อตเฉยๆอ่ะ อ๋อใช่ ผมลืมอัพ stat นี่หว่า ก็ว่าไปเขาแรงจัง เดี๋ยวค่อยอัพละกันนะครับ ไหนมีที่ไหนพาต่อไหม ฮาคิไม่มีเหรอ เฮ้ยกอดเอเนล เวลพันกว่าเลยเออ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ตีไม่เข้า <laughs> ไม่อัพ stat ตีไม่เข้า <laughs> ว่าแต่ stat ตันเท่าไหร่เนี่ย stat มันตันเท่าไหร่เนี่ย โฟ อัพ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 โอ้ stat ตันที่หนึ่งพันอย่างงานเหรอ อืมอืมอืมมันก็อัพให้หมดเลย <laughs> เอ้ย stat เหลือด้วยเนี่ย ดูดิไอ้ฟ้า infinite ทับห้าพันหนึ่งเชี่ย โอเคเดี๋ยวปิด ปิดแป๊บแป๊บครับผมปิด ปิดยังไงวะ เอาปิดปิดโอเคมาแล้ว อันนี้เกาะทะเลทราย เกาะทะเลทราย ในบ้านมีแล้วเปล่า เจ๊เอ๋ เฮ้ พาไปไหนอะ เฮ้ยอะไรอะ คืออะไรเอ่ยเข้าเลย อูแสบตาเฮ้ยเคียว บอกเลยใครดูคลิปนี้รู้จุดจุดอะกูบอกเลย ใครดูคลิปนี้ไม่รู้จุดอะ จริง ทุกคนต้องดูนะครับถ้าคนถ้าไม่คุณไม่ดูคุณคุณอาจจะพลาดของดีๆพวกนี้นะ มีเคียวที่แบบ โอ้ยมีเคียวด้วยเคียว เคียว อ้าว ไม่เคียวกดคิวไม่ติดอุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ทำไมเกาะเยอะจังวะ <laughs> เชี่ยมารินฟอร์ด มันใหญ่มันใหญ่เกินไปเปล่าเดฟผมว่ามันใหญ่เกินไปนะ ใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอ้ยลื่นลื่นลื่น หนวดขาว หนวดขาวโอ้ย นี่แน่ นี่แน่ อันนี้แน่นี่แน่ตีมันกูตีไม่เข้าวะกูตีไม่เข้าวะ สงสัย stat โหดเกินเนี่ยเออเก่งเกินก็งี้แหละ นี่แน่กูตีทำไมเนี่ย นำต่อเลยครับ ว่าไหนแล้ววะ อ๋อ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  งง งง <laughs> ไม่มี dungeon เหรอ ตึบตึบ ว่าย เอ้าว่าไหนแล้ววะ มีอะไรเอ่ย มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า ขึ้นไงอะ ขึ้นไม่เป็น กระโดดไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ <laughs> กระโดด โอ้ อะไรอะ ซื้อหมด ไม่สนลูกใคร ใช้เลย <laughs> เฮ้ย ดาบ อ่ะ ดาบแชงเหรอ ฟัน โอ้ หรือเป็นดาบแชงทำไมเอฟเฟกต์สีฟ้าวะ เดี๋ยวนะ <laughs> ดาบ ดาบสีแดง เอฟเฟกต์สีฟ้า โอ้จะ เอา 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 อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ อันนี้อะไรอะ อะไรมันวิ่งเร็วจังวะ กดซื้อ หมด อะไรไม่รู้ เดดโนต ใช้เลย <laughs> อุ้ย อืม เอ้ยผมคิดว่าเกมนี้น่าจะมีอะไรให้รีวิวค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่แค่แบบว่าพาทัวร์ก็บอกเลยว่า อ่า ประมาณเกือบเกือบสิบนาทีได้แล้วอะนะ ก็ค่อนข้างจะนานมากๆเลยนะตอนนี้ เขาบอกหมดแล้วเอาล่ะก็คลิปนี้เนี่ยก็นานใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกันนะ แบบพวกรีวิวพลังหรือรีวิวผลปีศาจเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกันนะครับนะ คลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคน บ๊ายบายครับ จุกู้ไอ้น้องรัก